สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจาก One Piece นะฮะจากค่ายของ Grandista นะฮะก็คือตัวนี้จะเป็น Sabo นั่นเองจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Grandista นะฮะอันนี้นี่เป็นหน้ากล่อง อันนี้จะเป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นด้านบนและก็ด้านล่างนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าฮะ เหมือนหลังๆ Grandista เนี่ยถ้าเป็นกล่องขาวธรรมดาจะเริ่มไม่ค่อยมีของแถมอะไรแล้วนะฮะแบบไม่มีหน้าเปลี่ยนไม่มีอะไรให้แล้วจะเป็นตัวเดี่ยวๆล้นๆมาเลยนะฮะนี่ ตัวนี้นะครับจะมาเป็น1ถุงนะฮะนี่ก็คือมีตัวมาเต็มๆมีฐานมีหัวแล้วก็จะมีเหมือนเป็นแว่นตาให้อีกอันหนึ่งนะฮะนี่ มาเดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันดีกว่า เริ่มจากขาตัวก่อนนะฮะอันนี้นี่ ตัวก็คือจะเป็นไซส์ใหญ่มาเต็มๆนะฮะตัวนี้ไม่ได้แยกขาครึ่งบนครึ่งล่างอะไรนะฮะคือติดมาทั้งหมดเลยตัวชุดเนี่ยตัวเสื้อข้างในเนี่ยเขาจะไล่เฉดสีมาให้เลยนะฮะ ก็คือจะเงาเป็นไล่เฉดสีตามร่องเสื้อผ้าตามร่องอะไรอย่างนี้มาเลยที่กางเกงนะฮะรองเท้าจะไม่ได้ลงสีอะไรเพิ่มเติมมาให้นะฮะ นี่ ส่วนชุดข้างบนน้ำเงินเนี่ยก็จะมีไฮไลท์เป็นเข้มๆเข้ามาข้างในเพิ่มขึ้นมานะฮะ ตัวผ้าที่คอตรงนี้ผ้าพันคอก็จะเป็นลงสีเงาๆให้ด้วยนะฮะแต่ว่าผ้าคลุมชุดข้างหลังเนี่ยที่เป็นสีดำจะไม่ได้ลงไฮไลท์เพิ่มมาให้นะฮะ นี่จะเป็นแบบนี้ นี่เขาก็จะมีเป็นเข็มขัดติดที่ แขนเสื้อนะฮะมีเข็มขัดลงตัดสีอะไรทุกอย่างเป็นแบบนี้มาหมดเลยนี่ อันนี้ถือว่าเป็นน่าจะเป็นชุด โลกเก่าปะ น่าจะเป็นชุดของโลกเก่าตอนของก่อน time skip นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัว ค้ำนะฮะจะเป็นตัวเหมือนเสียบขาลงมาส่วนหน้าอันนี้ก็คือจะมีแผลเป็นนะครึ่งหนึ่ง อันนี้จะทำออกมาได้เห็นชัดมากเลยนะฮะสีผมเขาก็จะไล่เงาให้ด้วยนะฮะเป็นแบบเหลืองอ่อนเหลืองเข้มจะมีลงเงาลงอะไรให้ด้วย นี่ นะฮะหน้าก็จะประมาณนี้อันนี้ปั้นมาโอเคเลย คมชัดนะฮะมองออกเลยว่าเป็นชาโบ แล้วเขาก็จะมีตัว แว่น ที่เป็นเหมือนแว่นตานะฮะของ Sabo ให้อีกอันหนึ่งอันนี้น่าจะคล้องอยู่ที่คอนะฮะ ก็คือคล้องไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราประกอบให้ดูเลยแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นประกอบคออย่างเดียวนะฮะ ตัวแว่นเนี่ยน่าจะวางเอาไว้หลังคอปกคอเสื้อแบบนี้นะฮะ มันก็จะประกอบเข้ามาเป็นแบบนี้ได้เลยนี่ ตัวค้ำก็จะเป็นเหมือนตัวก่อนๆหลายๆตัวเขาจะเป็นตัวเหมือนเสียบที่ขาเพื่อมาเป็นตัวค้ำยืนแบบนี้ ซึ่งบางตัวก็ยืนค่อนข้างโอเคบางตัวก็ไม่ค่อยโอเคนะฮะ อันนี้มันก็จะแล้วแต่ตัวเลยจริงๆอันนี้โดยประมาณจะเป็นแบบนี้อันนี้เราหมุนให้ดูมา นี่ ชึบ ไปนะฮะตัวนี้ถ้ายืนจริงๆเนี่ย ก็คือยืนค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะอันนี้ไม่ล้มแล้ว พื้นมันอาจจะไม่เรียบพอประมาณนะฮะอันนี้ เอาเป็นว่าผมจะหมุนช้าๆให้ดูแล้วกันนี่ ทีนี้ความสูงของตัวนี้นะครับ Sabo ตัวนี้เนี่ยสูงอยู่ที่28 เซนนะฮะ นี่จากฐานตรงถึงปลายผมตรงนี้อยู่28 เซนก็จะเป็นไซส์มาตรฐานของ Grandista โดยประมาณคือ25 บวกอยู่แล้วนะฮะ นี่ทีนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่า ตัวเนี้ยจะออกมาเป็นตัวของเนโร ด้วยไหมแล้วทีนี้ถ้าออกเนโรเนี่ย เขาจะเพิ่มอะไรมาให้ คือก่อนหน้านี้ที่ออกมาเป็น S ใช่ไหมครับมันจะมีเป็นอะไรนะก้อนเนื้อกับแก้วเบียร์ ผมว่า Sabo ก็อาจจะถือแก้วเบียร์แก้วน้ำกับ อะไรนะกับเนื้อด้วยก็เป็นได้นะฮะมีหน้ามีมือเปลี่ยนให้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องรอดูในอนาคตอีกนะฮะว่าเขาจะทำเนโรออกมาด้วยหรือเปล่านะผมว่าทำอยู่แล้วแหละ โอเคฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวในวันนี้กับงานของ Grandista กับตัว Sabo นั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันที่ OHHO Toys ของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ